ครับ สวัสดีครับพีรพล Theater House นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ Theater House สาขาใหม่จังหวัดนนทราชพฤกษ์นะครับ ผมพยายามรวบรวมคำถามต่างๆนะครับ จากลูกค้าแล้วก็นักเล่นต่างๆ ที่มาจากเพจบริษัทไลน์บริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากกลุ่มสถาปนิก กลุ่มผู้ปลูกสร้างบ้านใหม่ กลุ่ม interior ในการว่า เรื่องที่ว่าเราจะเลือกโครงสร้างแบบไหนดีในการทำห้องฟังห้องโฮมเธียเตอร์ห้อง home cinema เลือกตำแหน่งยังไง โครงสร้างเป็นแบบไหนดีที่สุดนะครับ หลายๆเรื่องเลยวันนี้เราจะรวบรวมคำถามทั้งหมดแล้วก็มาตอบกัน วันนี้เรามีน้องๆอีกสองคนนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับ คนแรกก็เป็นน้องน้องกวินนะครับ มาจากพระจอมเกล้าลาดกระบังคณะวิศวะดนตรีอะคูสติก คนที่สองก็เพิ่งร่วมงานกับเรามาได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับ น้องต้นกล้านะครับ มาจาก คณะเดียวกันนะครับ พระจอมเกล้าลาดกระบัง สาขาวิศวะดนตรีอะคูสติกวันนี้น้องต้นกล้ามีคำถามอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับ ก็จากประสบการณ์นะครับที่ผมได้เข้ามาร่วมงานกับที่นี่ร่วม หก เดือนแล้วครับ
ครับ
ผมสังเกตว่ามีลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการสร้างห้องโฮมเธียเตอร์
ครับ
ครับ ผมแบ่งออกเป็น สาม รูปแบบนะครับ
ครับ
รูปแบบแรกก็คือ อ่า กลุ่มลูกค้าที่สร้างบ้านใหม่ ครับแล้วก็กลุ่มที่สองเป็นบ้านสำเร็จรูปที่ซื้อแล้วก็เลือกห้องที่จะทำโฮมเธียเตอร์
อืม ครับ ครับ
แล้วก็แบบที่สามก็คือ จะเป็นลักษณะของห้องที่ใช้ผนังร่วมกันกับห้องอื่นหรือบ้านอื่น
อ๋อเช่นทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์คอนโด
ก็คือจะเป็น ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม หรือว่าคอนโด อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเริ่มจากการเลือกห้องครับ ว่าห้องตำแหน่งต่างๆภายในบ้านของเราเนี่ย ตำแหน่งไหนมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ ในแนวคิดของพี่หนุ่ม
อ๋อโอเคก็เป็นคำถามที่เยอะสุดแล้วครับคำถามนี้เพราะว่าลูกค้าเรากลุ่มหลักๆเลยก็จะเป็น ผู้ที่ปลูกสร้างบ้านใหม่ก็ทั้ง interior ทั้งสถาปนิกนะครับที่ที่ถามกันเข้ามาเยอะมากเลย สำหรับพี่เองนี่ก็ห้องที่พี่ชอบมากที่สุดถ้าเกิดเลือกได้นะครับพี่คงเลือกห้องชั้นใต้ดิน นะครับเพราะห้องชั้นใต้ดินเนี่ยก็จะเป็นผนังที่แกร่งที่สุดแข็งแรงที่สุดเงียบที่สุดเพราะผนังชั้นห้องใต้ดินเนี่ยมันจะมีความกว้างประมาณ สี่หมื่น กิโลเมตร ก็ไม่ต้องแปลกใจนั่นก็เป็นตัวเลขของ ความยาว เส้นรอบวงของของโลกนั่นเองประมาณ สี่หมื่นเจ็ดสิบห้า กิโลก็แสดงว่าการใช้ห้องฟังที่เป็นชั้นใต้ดินเราจะมีผนังหนาถึง สี่หมื่น กิโลเมตร แน่นอนห้องนี้ก็จะสงัดนะครับแล้วก็เงียบที่สุดเราก็จะได้ยินรายละเอียดที่มากที่สุดเช่นกัน แต่ปัญหาห้องนี้แน่นอนบ้านเราเป็นห้องร้อนชื้นเนาะบ้านเราบ้านเราร้อนชื้นจะเจอเรื่องความชื้นเชื้อรากลิ่นอับอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องระบายอากาศเพราะเป็นห้องใต้ดินจะระบายอากาศยากนิดนึงแต่ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับเราก็จะเจอสถาปนิกที่พัฒนาแล้วก็มีการออกแบบวัสดุใหม่ๆมาช่วยเยอะ เราก็จะมีการทำผนังสองชั้น โดยการเอาแสงเข้ามาช่วยนะครับ หรือไม่ก็จมห้องชั้นใต้ดินเนี่ยไปแค่ครึ่งหนึ่งหรือแค่สามในสี่แล้วเอาแสงเอาแสงเข้ามาช่วยอุลตราไวโอเลตฆ่าเชื้อโรค
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
มีการใช้ positive pressure นะครับในการเพิ่มอากาศ แล้วก็ดันคาร์บอนไดออกไซด์จากการนั่งแล้วก็หายใจออกไปเนี่ยให้ leak ออกไปตามประตูห้อง ห้องนี้ก็จะสดชื่น มีอากาศดีไม่ชื้น แล้วก็ไม่ไม่อับอับเปรี้ยวอีกต่อไป ก็เป็นห้องที่น่าใช้มาก แต่ในเคสที่ว่าเราไม่มีห้อง home theater ที่มีชั้นใต้ดินนะเราเลือกไม่ได้ ก็คงเลือกชั้นหนึ่ง ถ้าเลือกชั้นหนึ่งเนี่ยเหตุผลที่เราเลือกชั้นหนึ่งไว้ก่อน ชั้นสองก็เพราะว่าชั้นหนึ่งก็จะเป็นอีกห้องนึงที่แข็งแรงมาก เพราะพื้นห้องเนี่ยก็จะเป็นพื้นปูนไม่ว่าจะท็อปปิ้งจะปูด้วยไม้ลามิเนตกระเบื้องยางหรือพรมก็ตาม แต่มันจะถูกวางบนคานแล้วข้างดินข้างใต้ก็จะมีดินถมอยู่เต็มเลย เพราะฉะนั้นห้องนี้ก็จะแข็งแรงที่สุดพื้นนะครับ แล้วผนังทั้งสี่ด้านของเราเนี่ยก็จะถูกก่อขึ้นชนคาน แล้วก็ชั้นสองก็จะมีการวางแผ่นสำเร็จหรือปูพื้นสำเร็จหรือเทพื้นสำเร็จ ทำให้ห้องนี้ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเป็นปูนหกด้าน แน่นอนปูนหกด้านก็จะแข็งแรงที่สุด นะครับ อาจจะมีหน้าต่างประตูตำแหน่งไหนอะไรเดี๋ยวว่ากันไปอีกที แต่เดี๋ยวนี้เนื่องจากขนาดบ้านเราเนี่ยมีขนาดเล็กลง แล้วก็เริ่มมีการเป็นสังคมผู้สูงอายุในอีกสิบปี รัฐบาลบอกว่าเราจะเป็นสังคมผู้สูงอายุ พี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น นะครับ เราก็จะใช้ห้องชั้นหนึ่งในการที่อยู่พักอาศัยของผู้สูงอายุ เช่นพ่อแม่เรานะครับ ประมาณนั้นทำให้ห้อง home theater ห้อง home entertainment home cinema ทั้งหมดมีโอกาสย้ายไปอยู่ห้องชั้นสอง ก็จะมีปัญหาอีกหลายเรื่องเลยตามมานะครับ แต่ก็มีวิธีแก้เหมือนกัน ปัญหาแรกที่เราเจอคือพอเป็นห้องชั้นสองปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะตำแหน่งไหนของห้องก็ตามนะครับ เราก็จะเจอว่าฝ้าด้านบนพอทะลุฝ้าขึ้นไปก็จะเป็นจั่วแล้ว ก็แปลว่าเป็นพื้นที่โล่ง สิ่งที่กั้นเสียงได้ก็คือจะมีแค่ผนังสี่ด้านกับพื้น แต่พอเป็นฝ้าปุ๊บหลุดฝ้าจากผนังยิบซ้ำอาจจากฝ้ายิบซ้ำไปเนี่ยก็จะกลายเป็นพื้นที่โล่ง เสียงก็จะหลุดลอกออกไปตามปีกหลังคา นะครับ ไปตามช่องระบายความร้อนของหลังคา ยิ่งเรามีลำโพง Dolby Atmos ระบบใหม่ๆ มันเป็นลำโพงไดโพลมันก็สร้างเสียงขึ้นมาจากใต้หลังคาขึ้นไปอีก ดังขึ้นอีกจะสี่ตัวหกตัวสองตัว ก็มากขึ้นไปเรื่อยๆตามนั้น เสียงก็จะหลุดออกไปตามออกออกไปตามปีกหลังคาได้มากขึ้น วิธีแก้ก็คือลำโพงหลายประเภทเนี่ยก็จะมี กระป๋องพูดง่ายๆก็คือจะมีปริมาตรมี volume แล้วก็มีตู้ของมันโดยเฉพาะเลือกลำโพงประเภทนี้ครับ มันช่วยปิดปิดข้างใต้ลำโพง ก็ทำให้ไม่มีเสียงหลุดออกไปนอกฝ้า หรือหลุดไปก็น้อยที่สุด อันนี้ก็จะน้อยลง หรืออีกสอง สองวิธีก็คือ ถ้าเพิ่มกระป๋องไปแล้วเสียงมันจะมีปัญหามากขึ้น เราก็ใช้วิธีฉีดฉนวนใต้ฝ้าฉนวนกันความร้อน ซึ่งจะมีทั้งเยื่อกระดาษแล้วก็โฟม อ่ะพวกนี้จะช่วยซีลสนิทนิ้วหนึ่งหรือสองนิ้วก็จะเก็บเสียงได้มากขึ้น
ครับแล้วก็ช่วยกันไฟได้ด้วย
ใช่กันไฟกันความร้อนอันนี้ได้ประโยชน์หลายอย่างอันนี้ในเคสที่ว่าไม่พอเนื่องจากเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันแล้วบ้านอยู่ใกล้กันมากแล้วเราเปิดดังมากปัญหาเบสทะลุไปอีกจากหลังคาทำฝ้าสองชั้นเราเริ่มจากชั้นแรกนะครับทำสูงสุดเท่าที่จะสูงได้ก็ทำตีโครงฝ้าซีไลน์ก็ได้นะครับเป็นยิปซัมเก้ามิลหรือสิบสองมิลก็ยิ่งดีแล้วก็ปูพวกวัสดุซับเสียงไว้ด้านบน แล้วห้อยโครงฝ้าลงมาอีกชั้นหนึ่งถ้าห่างได้ถึงเมตรนึงเนี่ยจะสามารถกันความถี่ต่ำทะลุไปได้ดีขึ้นเพราะเป็นฝ้าสองชั้นแล้วก็มีแก๊ป แก๊ปเสร็จปุ๊บเป็นแก๊ปอากาศแล้วค่อยทะลุไปฝ้าชั้นสองค่อยทะลุหลังคาไปเพราะนั้นพลังงานมันจะถูกสลายไปเรื่อยๆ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 แต่อย่างน้อยถ้าไม่ได้สักห้าสิบเซนเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะเลย วิธีนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาของของชั้นสองได้ดีอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยลืมเลย ดาวไลท์ปกติเราใช้ดาวไลท์ปุ๊บเนี่ยอย่างห้องนี้ก็มีนะครับดาวไลท์ แน่นอนพอเป็นดาวไลท์ปุ๊บมันก็จะมีช่องอากาศ เสียงหลุดไปตามนั้นแน่นอนเพราะฉะนั้นห้อง home theater ชั้นสองถ้าจำเป็นต้องใช้เนี่ย อาจจะดูโบราณไปหน่อยแต่ใช้หลอดไฟซาลาเปา หรือ track light ก็ได้ครับที่ตามแกลเลอรี่ไว้สองรูปอะไรพวกนั้นเพิ่มความส่องสว่างเราจะไม่ต้องเจาะฝ้าเพื่อให้เสียงมันลอดขึ้นไปข้างบนได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการในการเลือกห้องแล้วการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับห้องฟังชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
อีกเรื่องหนึ่งครับพี่ เวลาผม เลือกตำแหน่งห้อง อย่างเงี้ยผมก็ควรจะเลือกจากตำแหน่งห้องที่อยู่ไกลจากเพื่อนบ้านมากที่สุดใช่ไหมครับ ถ้าเป็นบ้านสำเร็จรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋ออันนั้นก็เป็นวิธีแก้ง่ายๆวิธีหนึ่งครับก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลย
ครับ ครับถ้าสมมุติว่ามีห้องกลางบ้านอย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็ไม่ควรเลือกห้องกลางบ้าน เพราะว่ามันจะไปรบกวนห้องรอบๆข้างถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
แต่ถ้าจำเป็นก็คงต้องแก้ด้วยวิธีอื่น
ครับ
นะครับมันวิธีแก้ทั้งหมดแหละแต่ว่าในในเคสที่เลือกเบื้องต้นตามที่ก้าวว่ามาพี่ก็โอเคนะครับ วันนี้ถ้าไปพูดถึงเรื่องคอนโด ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมที่มีผนังติดกันอ่ะพวกนี้มีการใช้ผนังร่วมกันเราต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันถ้าเป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยเราคงต้องเลือก ห้องที่ประเภท ด้านหนึ่งอ่ะติดกับผนังด้านนอกก็แปลว่าผนังด้านนั้นจะมีเสียงรบกวนออกไป สู่คนอื่นก็คือสู่โลกภายนอกไปเลยไปรบกวนคนอื่น คราวนี้ผนังอื่นๆเนี่ยถ้าจะแก้ไขให้ได้เนี่ยก็คงต้องใช้วิธีเบิ้ลผนังมันเป็นเรื่องที่เราเคยคุยกันไปแล้ว นะครับก็เช่นใช้ double stack wall stack wall หรือพื้นถ้ามันมีปัญหากับพื้นเช่นคอนโดนะครับจะมีคนที่อยู่ข้างล่างเราเราก็ใช้วิธี float พื้น
เป็นลูกยางหรือว่าเป็นพื้นยางก็ได้
ใช่ใช่อันนี้ก็จะช่วยได้แต่ว่ามันก็ทำให้ปริมาตรห้องเล็กลงค่าใช้จ่ายสูงขึ้น แต่เพื่อความสุนทรียะนะครับแล้วก็เพื่อกันปัญหาเพื่อนบ้านทำทำดีกว่าไม่ทำ <laughs> มันจะมีวิธีการแก้ปัญหาอีกหลายเรื่อง เอ่อเมื่อก่อนถ้าจำได้คลิปก่อนๆพี่เคยพูดเรื่องประตู คอนโดเอยอะไรพวกนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้แหละเพราะส่วนมากจะเป็นบานสไลด์เนื่องจากพื้นที่เขาน้อยการใช้ประตูเปิดปิดในบางห้องมันทำให้เสียพื้นที่ในการใช้งานไปเยอะเลยติดโซฟาติดทางเดิน คราวนี้บานสไลด์เนื่องจากมันสไลด์ได้มันจะมีช่องอากาศ เสียงก็จะหลุดไปตามช่องอากาศของของบานสไลด์นี่แหละ
ครับ
แต่ว่า พวก fitting high-end กระจก high-end นะครับอย่าง Tostem Gerhau หรือ เอส ซี จี ที่จะใช้แบรนด์ว่า Windsor จะมีบานสไลด์เก็บเสียง พวกนี้ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งโดยเฉพาะแบรนด์ high-end อย่าง Topcem เนี่ยผมเคยเจอว่าลูกค้าแล้ว อันนี้แก้ไขปัญหาได้เยอะเลย เพราะกระจกเขาหนามาก แล้ว fitting เขาเนี่ยอาจจะฝืดนิดนึง หนักนิดนึง แต่เก็บเสียงได้ดีน้องๆผนังปูนเลย
Only this.
อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องอารยสถาปัตย์แล้วการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น
ก็เรียกได้ว่าอุดรูรั่วทั้งหมดเพื่อกันไม่ให้เสียงทั้งเข้าแล้วก็ออกมาภายในห้องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะเสริมนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของตำแหน่งปลั๊กไฟครับ
อ่าอ่าครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเราเจาะตำแหน่งปลั๊กแปลว่าเราเจาะช่องโหว่ให้กับผนังแล้วทีเนี้ยตัวปลั๊กไฟเวลาเราเดินสายไฟสายอะไรมาใช่ไหมครับตรงนั้นก็จะมีพื้นที่ที่ทำให้เสียงสามารถวิ่งไปตามช่องตรงนั้นได้ครับ
อืม อืม
ก็จะไปโผล่ห้อง
ใช่ใช่ผนังมันก็จะบางขึ้นเพราะปลั๊กไฟมันก็มีความหนาประมาณสองนิ้ว
ใช่ครับ
อ๋อก็แสดงว่าเนื้อปูนหายไปสองนิ้วห้าเซนเลย
ครับผม
อ๋อครับใช่ใช่ทั้งปลั๊กไฟ ปลั๊กแลนปลั๊กอะไรก็ได้ที่เราขุดฝัง
ครับสายแลนอะไรก็ได้ที่ฝังอยู่ในผนังครับมันจะทำให้เกิดช่องว่าง
อ๋อ แล้วทำไงต่อบล็อกลอย
เอ่อ ต่อบล็อกลอย <laughs> สำหรับวิธีการแก้ไขสำหรับเคสนี้นะครับผมก็ต่อเป็นบล็อกลอยนะครับหรือไม่ก็กุ
ครับ
insulation นะครับข้างหลังบล็อกที่เราฝังในผนังนี่แหละครับให้หนาๆหน่อยมันก็จะสามารถกั้นเสียงที่จะออกไปได้ครับ
อืม อ๋อจำได้เลยว่ามีหนังเรื่องหนึ่งนะ ที่เขาแอบฟังผ่านไอ้รูนั่นแหละ <laughs> จำได้แล้วจำได้แล้วอ๋อโอเคโอเค
เขาบอกตรงช่องปลั๊กกำแพงมันจะมีรูนี่
ได้ยินปะ ได้ยินปะ
กำแพงแม่งหนาจริงวะ
มาต่อกันเรื่องการกั้นเสียงนะครับ เนื่องจากห้องโฮมเธียเตอร์เนี่ยจะมีเสียงภายในห้องเนี่ยที่ค่อนข้างดัง มันมีโอกาสที่จะไปรบกวนห้องอื่นๆได้ ในเรื่องการกั้นเสียงเนี่ยที่ผมเรียนมามันจะมีความสัมพันธ์กับค่า เอส ที ซี
ครับ
ซึ่งเป็นค่าที่บอกประสิทธิภาพการกั้นเสียงของวัสดุต่างๆ ใช่ไหมครับ ทีนี้ การก่ออิฐรูปแบบต่างๆเนี่ย อิฐแต่ละประเภทให้ค่า เอส ที ซี ที่ต่างกันยังไงบ้างครับพี่กวิน
ครับน้องก้าสำหรับค่า เอ ที ซี นะครับย่อมาจาก Sound Transmission Class นะครับหรือว่าค่าที่บ่งบอกประสิทธิภาพการกั้นเสียงนะครับโดยค่านี้จะมีหน่วยเป็นเดซิเบลนะครับยิ่งค่า เอ ที ซี สูงเท่าไหร่แปลว่าผนังนั้นมีประสิทธิภาพในการกั้นเสียงที่มากนะครับผม
อืม
โดยผมจะยกตัวอย่างจากอิฐสองประเภทที่เราใช้บ่อยๆในการก่อสร้างนะครับนั่นก็คืออิฐมวลเบาและก็อิฐมอญนะครับผมถ้าเทียบจากอิฐขนาดเท่ากันนะครับคือสี่นิ้วนะครับผม อิฐมอญจะมีค่า เอ ที ซี อยู่ที่ สี่สิบห้า เดซิเบลนะครับส่วนอิฐมวลเบาจะมีค่า เอ ที ซี อยู่ที่ สามสิบห้า เดซิเบลนะครับนั่นหมายความว่าอิฐสองประเภทนี้มีค่าการกั้นเสียงที่ต่างกันถึง สิบ เดซิเบลเลยทีเดียวนะครับ สิบ เดซิเบลนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับหนึ่งเท่าของเสียงคือ สาม เดซิเบลนะครับ สิบ เดซิเบลแปลว่ามัน มีค่าการกั้นเสียงต่างกันถึงสามเท่าเลยทีเดียวครับ
อ๋อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เรานิยมกันใช้อิฐมวลเบาเยอะขึ้น
ครับ
วิธีแก้ก็น่าจะเป็นการเพิ่มขนาด ของอิฐนะครับ
ครับ
เป็น สิบสอง เซนหรือ ยี่สิบ เซน อย่างโชว์รูมเราที่ Theater House เราใช้อิฐคิวคอนมวลเบานะครับ
ครับ
ยี่สิบ เซน
ครับ
ซึ่งเป็นเวอร์ชัน คิว สี่ ออกมาประมาณปีกว่าแล้ว
ครับ
ก็เท่าที่พี่ลองดูในค่า เอส ที ซี น่าจะดีกว่าข้อมูลเดิม
ครับ
นะฮะ เพราะว่าตอนนี้เรารู้เลยว่าจากเดิมเราตอกตอกตะปูเข้าไป ตอกตะปูคอนกรีตเข้าไปเนี่ยอิฐ คิว สอง ร่วมหลุดขึ้นไปเลย
ครับ
อันเนี้ยเราตอกแล้วเด้งแล้ว แล้วความแข็งแกร่งมันเยอะขึ้น ค่า เอส ที ซี ก็น่าจะแปรผันตามไปเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ ที่นี่เราก็เลือกใช้อิฐมวลเบา ยี่สิบ เซน
ครับ
เป็น เป็นมาตรฐานในการก่อสร้าง ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันเยอะขึ้น แล้วตอนนี้มีอิฐประเภทใหม่ ที่เรียกอิฐเซรามิกหรืออิฐพันปี
ครับ
นะครับ มันก็คืออิฐมอญนะครับ เพราะอิฐมอญก็ใช้ดินเหนียว แล้วก็เผาที่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย องศา แต่อิฐเซรามิกเนี่ยมาใหม่ เผาพันองศาเลย
อืม
เหมือนเผา ถ้วยชามรามไหเลยครับ อันนี้ก็คือความแข็งแรงมันจะแกร่งขึ้นเยอะเลย
ครับ
แล้วก็มันเงาค่าการดูดซึมน้ำน้อย เดี๋ยวนี้คนนิยมใช้เพราะว่า ก่อฉาบเสร็จแล้วเนี่ยปูนไม่ค่อยร้าว
อืม
เพราะเนื่องจากการดูดซึมน้ำมันน้อย ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการสรุปค่า เอส ที ซี ที่ชัดเจน
ครับ
จากอิฐประเภทนี้เท่าไหร่ แต่คนเริ่มนิยมใช้กันเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ที่เห็นจากบ้านลูกค้าเนี่ยก็ตอนแรกก็งงอิฐอะไรนะ ตอนนี้ก็มามามากขึ้นแล้ว
ครับสำหรับค่า เอ ที ซี นะครับก็จะมีอีกตัวแปรหนึ่งนะครับที่เป็นค่าย่อยออกมาของ เอ ที ซี อีกทีหนึ่งนั่นก็คือค่า ที แอล นะครับหรือ Transmission Loss นะครับโดยค่านี้มันจะกำหนดเป็นย่านความถี่เลยว่าความถี่เนี้ยกันเสียงที่เท่าไหร่กันเสียงที่เท่าไหร่ที่ผมยกตัวอย่างจากอิฐก่อนเพราะว่าอิฐมันเป็นผนังที่แข็งแรงที่สุดเพราะฉะนั้นค่า
อืม
ที แอล เนี่ยมันจะสามารถกันเสียงต่ำได้
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างในการที่เราเสริมตีผนังเสริมขึ้นมาในคอนโดเนี่ยครับผมผนังที่สร้างออกมาจะเป็นโครงไม้ครับผมแล้วก็อัดด้วย insulation ตัวนี้ก็จะมีค่า เอ ที ซี เยอะเหมือนกันครับแต่ว่าค่า ที แอล มันจะต่ำกว่า
อ๋อ
ในย่านความถี่นั้นๆผนังที่ก่อเพิ่มออกมาอาจจะกันเสียงเสียงเบสได้ไม่ค่อยดีครับ
ครับ อย่างนี้ก็จะมีเทคนิคในการก่อด้วยใช่ไหมครับ ที่ส่งผลกับค่า เอส ซี ซีเช่นการก่อครึ่งแผ่นหรือว่าเต็มแผ่นครับ
ครับ อืม
มันจะทำให้เพิ่มค่า เอส ซี ซี ได้ด้วยถูกไหมครับ
ครับก็คือการเพิ่มความหนาของผนังแน่นอนก็เพิ่ม เอส ที ซี แต่มันจะมีอีกเรื่องนึงสำหรับห้องฟังเพลงและห้องดูหนังเนี่ยก็คือการการ linking พี่เคยพูดไปแล้วล่ะเรื่องนี้ก็คือเราอาจจะใช้ผนังที่วัสดุต่างกันเพื่อลด resonance ในบางช่วงความถี่ได้เพราะความถี่ต่ำเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ตามผนังอยู่แล้วยังไงผนังชั้นเดียวสองชั้นหรือก่อเต็มแผ่นก็กันความถี่ต่ำลึกไม่ได้อยู่แล้ว คราวนี้วิธีการจะลดปัญหาความถี่ต่ำลึกที่ linking ทำให้เกิดปัญหาเรื่องโอ้เบสบวม เกิดรูโหมดเกิดอะไรสารพัดสารเพมาเนี่ยเราก็ใช้วิธีการก่อผนังด้วยอิฐต่างชนิดกัน นะครับอาจจะหนาแน่นไม่เท่ากันบางตัวอาจ เอส ที ซี ไม่เท่ากันแต่ว่าเรื่องนี้ช่วยได้เช่นเราอาจจะใช้ผนังซ้ายขวาเป็นอิฐอิฐมวลเบา ยี่สิบ เซนนะครับหน้าหลังเราอาจจะใช้อิฐมอญก่อเต็มแผ่น อ่าอันหรือว่าสลับกันเป็นอิฐมอญก่อเต็มแผ่นซ้ายขวาหน้าหลังเป็นอิฐมวลเบา ยี่สิบ เซน หรือมีอ่าอีกสองวิธีก็คืออ่าใช้อิฐมวลเบาก่อภายนอกอิฐอิฐอิฐแดงก่อภายใน
ครับ
หรืออิฐมวลเบาก่อภายในอิฐแดงก่อภายนอกอย่างนั้นก็ได้
โอ้เยอะ
อันนี้ก็วิธีเป็นวิธีการเล่นผนังแล้วก็ช่วยลดการ ringing ของผนังได้
ครับนอกจากการกั้นเสียงแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของอัตราส่วนห้องอีกใช่ไหมครับ ที่ส่งผลต่อการตอบสนองความถี่ภายในห้องอย่างมาก
อันนี้เรื่องใหญ่
ครับ
ครับ
เพราะว่าที่ปัญหาหลักๆที่หลายๆคนเนี่ยเจอกันก็คือตำแหน่งที่นั่งฟังมักจะมีเบสที่บวมมากกว่าปกติหรือบางคนเนี่ยเบสหายไปเลย
อืม
อย่างนี้ซึ่งมันเกิดจากปัญหารูโหมดที่ทับซ้อนกันเนื่องจากอัตราส่วนของห้องที่ไม่เหมาะสม ทีนี้เราจะสามารถลดปัญหานี้ได้ด้วยการคำนวณอัตราส่วน Golden Ratio ของห้องซึ่งอัตราส่วนที่ผมเรียนมาเนี่ยจะมีหนึ่งต่อ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ต่อ สองจุดหกหนึ่งแปด ใช่ไหมครับพี่กวินแล้วนอกจากอัตราส่วนนี้มีอัตราส่วนอื่นๆอีกไหมครับพี่
อ่าน้องกาพูดถึงเรื่องนี้มันคือการจัดการอะคูสติกภายในห้องแหละมันเป็นส่วนที่แยกจากการกั้นเสียงโดยสิ้นเชิงเลยนะครับผมหลายคนจะเข้าใจผิดกันว่าการกั้นเสียงกับการจัดการอะคูสติกเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกัน ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับหลายคนคงจะเคยเห็นการเอารังไข่ที่เอาไว้ใส่ไข่เนี่ยมาติดผนังห้องเช่นในห้องซ้อมดนตรีนะครับแบบเรื่องซักซีด ซึ่งรังไข่เนี่ยมันกันเสียงไม่ได้นะครับ แล้วจุดประสงค์จริงๆของมันคืออะไรล่ะ มันเอาไว้ควบคุมการสะท้อนของเสียงภายในห้องให้ห้องตอบสนองความถี่ได้ดีขึ้นหรือทำให้เสียงดีขึ้นนั่นเองครับ เรื่องอัตราส่วน Golden Ratio นะครับก็จะมีเพียงสูตรเดียวนะครับก็คือ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด คูณต่อหนึ่งต่อ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด หรือ สองจุดหกหนึ่งแปด ก็ได้ครับโดยอัตราส่วนนี้มันเป็นอัตราส่วนที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นในลายเปลือกหอยนาติลุสนะครับผมหรือว่าลายดอกเม็ดดอกทานตะวันนะครับผมที่เกิดเรียงกันมาหรือว่าจะเป็นกาแล็กซี่ก็ตามนะครับผมก็จะเป็นอัตราส่วนนี้โดยคนที่เขาคิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาครับเขาเห็นว่ามันเป็นเลขที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับผมเขาคิดว่ามันต้องมีความสำคัญอะไรสักอย่างแน่ๆก็เลยเอามาเกี่ยวเนื่องกันกับการออกแบบห้องคำนวณอัตราส่วนภายในห้องหรือว่าจะเป็นหุ้นต่างๆสำหรับอัตราส่วนภายในห้องนะครับผมก็ไม่ได้มี Golden Ratio เพียงสูตรเดียวนะครับผมเพราะว่า Golden Ratio มันคืออัตราส่วนในอุดมคติ มันไม่ได้ใช้ได้กับทุกขนาดห้องนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะมีขนาดที่เหมาะสมกับ Golden Ratio อยู่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีห้องที่เรากำหนดไซส์มาเรียบร้อยเนี่ยครับผมมันก็จะมีสูตรสำหรับฝ้าเตี้ยฝ้าสูงหรือว่าขนาดไซส์ห้องที่เป็นแนวกว้างหรือว่าแนวลึกเนี่ยครับผมก็จะใช้คนละสูตรกันไม่ว่าจะเป็น Dolby Certification นะครับหรือว่าอัตราส่วน L s e p Meyer ก็จะมีนักอะคูสติกหลายๆคนที่เขาคิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับ ว่าอัตราส่วนไหนเหมาะ ที่จะใช้ครับ
เรียกได้ว่ามีหลายอัตราส่วนมากเลยนะครับอย่างนี้ก็มีความยืดหยุ่นพอที่จะเหมาะกับลูกค้าที่ มีห้องที่ไม่ได้เป็น Golden Ratio ใช่ไหมครับ
อืมใช่ใช่ก็คือคือจะมีหลายคำถามแหละคำว่า Golden Ratio เลยเป็นแรงกดดันไปเลยว่าห้องไม่ได้สัดส่วนแล้วจะมีปัญหาไหมอะไรเงี้ยแต่ที่น้องควินบอก ว่าจริงๆแล้วมันมีอีกหลายอัตราส่วนมากเลยซึ่งมันห้องที่เรามีอาจจะไปตรงกับอัตราส่วนนั้นก็ได้ ถึงไม่มีเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ
ครับ
Theater House ทำได้ทุกอย่างจริง <laughs> ไม่ได้คุย <laughs> เนี่ยก็เป็นคำถามทั้งหมดที่เราพยายามรวบรวมมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างนะครับ อัตราส่วนห้องนะห้องไหนดี ห้องไหนไม่ดี ควรจะเลือกห้องทำ home theater ห้อง home cinema จากเหตุผลอะไรนะครับ ก็เหตุผลทั้งหมดที่เราคุยรวบรวมมาก็ก็ได้ประมาณเท่านี้ จริงในคลิปหน้าเราจะมีเรื่องที่พูดถึงอีกหลายเรื่องเลยนะครับ ทั้งระบบไฟนะครับการวางตำแหน่งลำโพง ระบบปัจจุบันระบบอนาคตการเดินท่อการลง ground โอ้ยอีกมหาศาลคำถามที่เราเจอมากมาย แต่วันนี้ยาวแล้ว เดี๋ยวคนจะเบื่อซะก่อน เดี๋ยวไปต่อคลิปสอง วันนี้ก็สรุปกันประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการเลือกห้องที่ถูกต้องในการทำ home theater กับ home cinema ผมพิรพลเกษมสุดนะครับ แล้วก็น้องก้าน้องกวินวันนี้ก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันอีกทีนะครับในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ